เอ๊ะ มันใกล้สว่างแล้วนี่ จันทนา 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 พี่ขอโทษด้วยนะ ที่พี่ต้องจากเมียไป ถ้าชาติหน้ามีจริง เราคงกลับมาเป็นคู่ เป็นผัวเมียกันใหม่นะแม่จ๋า ผมมองเมียง ใจหาย น้ำตาก็ไหล นองหน้า โอจันเอ๋ยจันทนา โอเมียข้า แม่ลอน โอเมียนอนหลับ จันทนา อานิจจา เมียเจ้า ไม่เข้าใจ ขาดอื่นหมื่นแสน พี่ขาดได้ เมื่อมาขาดเมียไป เหมือนใจ จะขาด เหมือนคมมีดบาด ใจจะขาด ร้อนร้อน จันทนาจ๋า พี่จอมศักดิ์ ถ้าชาติหน้ามีจริง พี่จะกลับมาเป็นคู่ผัวตัวเมีย สำหรับชาตินี้ เราเกิดมาเป็นศัตรูกัน พี่ลาเมียก่อนแล้วนะ พี่เน่า ลุกเร็ว ลุกลุก
อย่ามายุ่งกำลัง
เร็วเร็วสิ
คู่ใครคู่มัน ยังไม่สว่างก็มาเรียกละ ยุงกัดชิบหายเข้ามุ้งก่อน
เฮ้ย ไม่ใช่มุ้ง
โอ้ยตาสว่างเลย อะไรอ่ะ
ไปสิ
ไปไหน
อ้าว ก็หนีนะสิ
กูไม่หนีแล้วตอนแรกกูไม่รู้รสชาติละ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยกูไม่ไปไหนแล้ว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กับจันทนาเป็นผัวเมียกันแล้ว ดังที่เองบอกเอาไว้
ได้กันแล้วเหรอ
แล้วแกล่ะ
ยังเลย
เฮ้ย มันตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะ
กูบอกแล้วไอ้หานี่ก็ไม่เคยสู้ใคร ไม่เคยเป็นโอ้โหเสียดายมากเลย
ยังไงก็ต้องตัดใจรา
แล้วงานวัดนี้พี่จะเอาอะไรไปทำมาหากิน
เร็วๆจะช้าสิ
ไม่เคยถามเลยว่าเป็นอะไร กระทะหอยทอดเนี่ย พูดเองต้องเล่นเองเวทนาตัวเองแล้วเกิด ไปนะ โอกาสหน้าจะมา หอยทอดแล้วไม่มีไข่ใส่ทำยังไงอะ
ของแกนะใส่ไปสิ
บ้าพูดบ้าบ้า ก่อนจากกัน คืนนั้นสองเรา
ไป เร็ว
เสียดายนะ
กระทะใบเนี้ยใบเท่าไหร่วะจูจะซื้อให้
ไปหาซื้อได้ที่ไหน มึงมีกระทะก็ไม่มีหอยสด เนี่ย ซิงๆเลย
รุ่นนี้นะสิง
โอ้ย กรุงแบกแดดยังไม่ทันถล่มเลยมึงไปซะแล้ว
ไป
เดอะบอสเดอะบูธเสียใจมาก
เช้าแล้ว อ้าว พี่จอมศักดิ์ไปไหนล่ะ หรือว่าจะไปห้องน้ำ พี่จอมศักดิ์ พี่จอมศักดิ์จ๋า พี่เนาก็มี นม นมจ๋าตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ
เน่าเน่าผัวรัก อ้าว
นม
ผัวพี่หายไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่จอมศักดิ์ก็ไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน
โอ้โหเลยนอนวิ่งฝุ่นตลบไปเลยเร็วๆ
หรือว่า
ผัวจ๋า
จะทิ้งเราไปแล้ว
ด้วย
ไปเร็ว
เอาเสือ
เร็วสิ
ด้วย
องค์หญิงเพคะ
อะไรเรา
อย่าไปเพคะ
ไม่ไปได้ยังไงเรา
อย่าเพคะ ใครก็ไม่รู้
โอ้ โห ไม่นึกเลย ว่ากลางป่า
ระวังพระองค์นะ
จะมีสาวสวยๆทั้งสองคน เธอทั้งสองคนนี่ สวยไม่เว้นวันหยุดราชการ สวยไม่เว้นวันเสาร์และวันอาทิตย์ สวยแม้ยามฝนตกเปียกแฉะน้องสองคนก็สวยทำไมน้องช่างสวยบรรลัยเหลือเกิน
นี่ สวยบรรลัยสวยยังไง
สวยแบบไม่มีที่ติยังไงล่ะจ๊ะ น้องจ๋า
ขอโทษเถอะคุณเป็นใครหลีกทางฉันไปเดี๋ยวนี้นะฉันมีธุระ
น้องมีธุระพี่ก็มีธุระกับน้อง น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อว่าศรีสุราง
ศรีสุราง พี่เป็นคนตรงวัยรุ่นสมัยนี้พูดจริงทำจริงพี่เห็นเธอปุ๊บพี่ก็ชอบเธอปั๊บ
หมายความว่ายังไงกัน
ก็หมายความว่าชอบเธอไง
ชอบฉันเหรอ
ใช่
ได้สิ
เป็นไงล่ะ
หลีกทางไปเดี๋ยวนี้นะ
ระวังพระองค์เพคะ
เธออย่าบอกปัดรีบไป จะรีบไปไหนล่ะแม่หนู พี่บอกว่า I love you
นี่
พอรักแม่หนูนางนั้น มาสิมาเป็นเมีย รับรองไม่เสียชื่อเสียง พี่อยากเป็นคู่อยู่เคียง น้องอย่าเดินเลี่ยงดื้อรั้น พี่ก็ตัวเล็กละน้องก็ตัวเล็กละพี่ก็ตัวเล็กละน้องก็ตัวเล็กมาเรามาทำเด็กด้วยกันด้วยกัน
ดูจาอะไรอะหยาบคาย
ก็พูดดีๆทำไมต้องตบหน้า
เมื่อคู่ตะคอกบอกรัก
มาเถอะนะ จะไม่เจ็บตัว
มันผิดหลัก ตำรา เราไม่ใช่สัตว์ที่ขาดภาษา เมื่อพูดจา สั้นๆแม้แต่พวกสัตว์ยังปฏิเสธที่จะรวมเพศสัมพันธ์ หลีกไปนะ
จะยอมหรือไม่ยอม
ฉันไม่ยอมหลีกทางฉันไป
ใช่
เห็นตัวกองทำแก๊ก พอเห็น พระเอกและชอบเอาชอบเอา
อ้าวมันแน่อยู่แล้ว
เห็นตัวกล้องทำเก๊กพอเห็นพระเอกและชอบเอาชอบเอา โอ้แม่ช่อสะเดาเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่ช่อสะเดาวันนี้จะเอาเจ้าทำหม้อสระเอีย
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยนะ นี่ ไปนะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไหน ไปไหน
ช่วยด้วย
ไปไหน
ช่วยด้วย
จะไปไหน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขอลง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปไหน โอ้ย
นี่เป็นไงซ่านัก
โอ้ย
เป็นผู้ชายยังไงอะไล่ปั้มผู้หญิงมาเนี่ย
ใครเอามาตีกูวะ
นี่ไง
เฮ้ย
อะไรอะ
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า ไม่รู้จักกันเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่มันรองเท้า
ก็รองเท้าสิมึงเห็นเป็นหมวกกันน็อกหรือไงล่ะ
รองเท้านี่ของมันต่ำ
อะไรตาม
รองเท้าเนี่ยคนต้องใส่เดินไอ้ของมันต่ำ
ไอ้เหี้ยเขาใส่ขึ้นเครื่องบินกันเยอะแยะไป มันตามที่ไหนแล้ว
นั่นแหละมันต่ำอย่างนั้นก็ไปรองเท้ามันต่ำด้วย
แค่นี้มึงโมโห
ทำไมจะไม่โหของมันต่ำอ่ะ
อย่างนี้ก็มีเรื่องกันตายมึงโมโหกูโมโหมีเรื่องกันไหม
ก็ไม่ดูว่า
มึงอย่าคิดว่ามันเป็นรองเท้าสิ มึงคิดว่ามันเป็นอย่างอื่นถ้าคิดเป็นอย่างอื่นมันก็ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องโมโห
อ๋อ ไม่ให้คิดเป็นรองเท้า
เออ
ให้คิดเป็นอย่างอื่น
ใช่
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ใช่
นั้นขอหน่อย
เอาไปทำอะไรวะ
ไม่กูคิดเป็นรองเท้า นั้นกูก็คิดว่า นี่คือดอกไม้ ดอกไม้ มันต้อง เสียบ
อ้าว นี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว ก็ดอกไม้ไง
ดอกไม้ที่ไหนมันรองเท้า
อ้าวก็มึงอย่าคิดเป็นรองเท้าสิ ถ้ามึงคิดเป็นรองเท้ามันก็มีเรื่องกันตาย
นี่มึงกวนส้นตีนกูเหรอเนี่ย
กูไม่ได้กวน
อย่างนี้เดี๋ยวมึงเจอกับพวกกู
ใครพวกมึง
พระองค์พระยะค่ะไอ้นี่มันกวนส้นตีนเนี่ย
เก่งขนาดไหนวะ
เก่งไม่เก่ง กูก็ไม่กล้ามาขวางทางเหมือนกันหรอก
เมื่อกูก็เจอกัน
มึงตายแน่
จงหยุดยั้ง ฟังกระทู มิใช่จะคูพูดคม ไอ้พวกขยะสังคม
บังอาจ
มาสร้างอารมณ์แสนเซ็ง
ไม่รู้จักกู
มึงไรปั๊มผู้หญิง มองแล้วเป็นสิ่งเสียหาย
เสียหายตรงไหน
ถ้าพวกมึงอยู่โลกคงวุ่นวายไอ้พวกผู้ชายเซ็งเคร่ง
เฮ้ย
จะจับมึงดัดตัดต่อชอดอไม่ให้เหลือแม้แต่ตอตรงเตง
พระด้วย
จับตัดตอนนะเข้าใจเปล่า
อาจมาก มาพูดจา รามก ฟังแล้วมันจกกระเปด มาอวดดีที่เด็ด ส่งเสียงทุเลศหลงเหลง จะมาตัดจุดยุทธศาสตร์ให้หมดโอกาสของชาย ของกูเหลือกินเหลือใช้
โอ้โห
โอ้โหย
จะตัดส่วนไหนรีบเล็ง จะตัดก็ตัดกันสิวะ อยู่ไปเกะกะกางเก
โอ้โห
ง
เกะกะกูก็ตัดแล้ววะ
เฮ้ยระวังนะไม่รู้จักกูซะแล้ว
อย่างนี้ต้องตัดทั้งยวง พงระวังตัวนะพะยะค่ะ เฮ้ย <laughs> หนีไปไหนแล้ววะ
เก่งจังเลย
มาดิ
มีคนใจดีมาช่วยเราด้วย
ชาวอุ้ย มันไปแล้วละปั๊มต่อ
จะบ้าเหรอ
อ้าว
ถ้าจะปั้มแล้วจะช่วยไว้ทำไมเล่า
ก็สวยดีก็เจอก็ปั้มต่อดีกว่า
แหมแล้วไม่มีใครห้ามใครเลยนะ
พระองค์ก็เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยทิ้งดาบหมดเลยเนี่ย
แกก็เหมือนกัน
เอาอย่างนี้กันเรามาตกลงกันก่อน
เอายังไง ตกลงว่า
เขามาสองเรามาสอง เกล้าหม่อมฉันเลือกก่อนดีไหม
เอาในเมื่อข้าเป็นนาย ข้าให้ลูกน้องเลือกก่อน
สีชมพู เกล้าหม่อมฉันเอา
ตกลง เพราะไอ้นั่น สีอะไรนะ
สี
โอรส ดูดีกว่า
เอ้ย มึงต้องเอานางเอกไปสิ
แล้วคนไหนนางเอกอ่ะ
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเขาถามมันก่อน แต่สงสัยอีหน้าซาลาเปานั่นสงสัยจะเป็นนางโจ๊กดูท่าทางหน้ามันกลมๆ
อ่ะ
เดี๋ยวเกล้าหม่อมฉันไปจีบก่อนนะพะยะค่ะ
ไปเลย
เธอ วันนี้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 
เรียกใครอ่ะ
เรียกเธอแหละวันนี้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  โอ้โห ตั้งแต่ฉันเกิดมาไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้เลยเธอ
บ้า
ฉันว่า
เขินอะไรขนาดนั้นเล่าเขินน่
เอามีดมาก่อน
เกิดแผ่นดินไหวหรือพะยะค่ะ
ะ
ไม่มีอะไรนี่
อ้าวแล้วมัน
ทำไมแก ล้มลุกคลุกคลานขนาดนั้น
<laughs> เอ้ย คือ ฉันน่ะเจอคุณครั้งชอบอะชอบ
ที่เบาๆสิมัน
เป็นไรยังวะ
กลับบ้านเถอะ
เขินน่ะ
ทำไมอ่ะ
เริ่มเจ็บแล้วล่ะ
ทนอีกนิดนึงนะ
แหมจีบผู้หญิงทำไมมันยากจังวะ
นี่แหละมันทรมานขนาดนี้แหละ
เธอคืออยากจะบอกรักแหละอีเหี้ย อีกทีกูจะถีบแม่งเดี๋ยวนี้ เธอ
มีชื่อนะไม่ได้ชื่อเธอ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อสุดเสียวจ้า
โอ้โหชื่อไม่น่าเสียวเลยแต่ก็ดีเหมือนกันถามอะไรหน่อยตอบนิดเถอะนะคนดี ตอบพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไรกินอะไรแล้วเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินกล้วยจริงนะ
ก็กล้วยละสิ
นึกว่ากินอย่างอื่น
กินอะไร
ก็กล้วยอะสิ ชอบคิดนะคิดอย่างฉันทะลึ่งตายเลย
ฉันไม่คิดหรอก
กินอะไรแล้วเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรแล้วเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้เข้าไป
ลิเกหรือหมาเนี่ย
อ้าวทำไมอะเวลาฉันเห็นขี้ฉันอยากกินน่ะ
เหรอเปรี้ยวปากใช่ไหม
ใช่แล้ว
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้ดีแสนดี
กินขี้เข้าไป
กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามจริงแท้
แดกแม่มึงเข้าไป
เอาอีเหี้ย
อะไรเนี่ย
อะไรกูเนี่ย
ขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือไว้อะ
คำขอบคุณของเธอฉันจะรับไว้ แต่อย่าคิดเลยว่าฉันเป็นคนอื่นคนไกล นึกว่าพรหมลิขิตเท่านั้น ที่ส่งให้ฉันกับเธอมาเจอกัน เมื่อหญิงชายใกล้ ชิด ก็เกิดเป็นพิษ ภูมิแพ้ เหมือนกระแส ไฟช็อต เลยแกล้งกอด กลบเกลื่อน
พี่ อย่ามากอดจงฟอดแขนน้องอายแฟนๆรู้ไหม
จริงเหรอ
โทพ่อแกเพชร มือไว เมื่อเล่น รวดลายป่าเถื่อน
โอ้จันเอ๋ย จันทา จงเมตตา กระต่าย
พอยอดบุรุษ น้องสุดวิสัย จะยอมให้เป็นเพื่อน
ขอใช้ความรัก เป็นบทสรุป วันนี้ขอจูบ ขอจับ
พอมีจมูกเมื่อทาบไม่กล้าขยับ ขยื่น จะยอมให้กอดแก้หนาว
จะจูบ ยอดดาว ย้ายเดือน
ดวงตาดวงใจขวัญหรือไทยสุดที่รักพี่เอกอยากพูดจาพาที ขวัญฤดีดวงจันทรา แม่ดวงสมร พี่ขอวอนฝากใจใฝ่หา จงมีเมตตาน้องอย่าโกรธเคืองเรื่องไร มอบรัก ที่พี่มีให้ อยากจูบฟังใจ ไว้ในสวงดวงเรือดีน้องอย่าแคลงแนงนะอายโปรดเห็นใจพี่ทีถึงจะตายพร้อมสมัคร พี่ขอรัก แม่คนดี ตราบสิ้น ดินฟ้า พี่ขอวอน ขออยู่คู่บางอ่อน งามงอนพี่ ไม่จางห่างรัก จากคนดี คู่ อ่อนให้พี่สมปรารถนา จะอยู่เคียงน้อง ประคองสวัสด สุดแลนิราช ไม่ขาดศรัทธา พี่มีให้ใครกล้ำกลายตัวเจ้า พี่จะเฝ้าเท่าดวงชีวา ใครแย่งรักพี่ เห็นที่ต้องฆ่าขอเพียง แก้วตาอย่ามาทำให้ช้ำสวงณราชฐานของอังวะนคร ยังมีข้าพเจ้าราชมานพ ซึ่งครองรัตนบัลลังก์นี้อยู่ คู่มั่นหมายคือจันทนา แห่งทานตะวัน สุพระราชสารตรา ให้ข้านี้ ยกกองทัพ เพื่อไปกอบกู้เอาทานตะวันกลับคืน ควบขี่อาชา เอย ตัวข้านี้ เอย สู่ทานตะวัน เอย ใจรักเอย แม่จันทนา เอยข้าไม้มัน เอย แห่งวันวิวาเอย หวังเพื่อที